บ กลยุทธ์ แรงบันดาลใจสู่ความสำเร็จ ความสำเร็จที่เราเริ่มเองได้ในทุกๆวัน รายการ Star of Inspiration ก้าวต่อไปไม่รอแล้วนะ กับ เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า Love OK Click
สอนออนไลน์ในที่นี้แบบเจี๊ยบเคยเห็นนะเวลาเจี๊ยบเล่น Facebook อะค่ะ หรือว่าเล่นเพจต่างๆอะจะถูกเด้งขึ้นมาว่าเรียนออนไลน์กับเราไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่คุณเจี๊ยบรู้ไหมว่าทำไมคุณเจี๊ยบถึงไปเห็น
ค่ะ
เพราะว่า Facebook เนี่ยค่ะนะคะเขาเก่งมากเขาเป็นนักจิตวิทยา
อืม อืมอืม
เขาจะเก็บ Database ของพวกเราไว้แล้ว
ค่ะ
นั่นแปลว่าคุณเจี๊ยบเนี่ยมีความสนใจในเรื่องเกี่ยวกับออนไลน์
อ๋อ
การตลาดออนไลน์ธุรกิจออนไลน์
อาๆสนใจ
คุณเจี๊ยบอาจจะไปแวะดูเพจบางเพจ
อ๋อ
พอเราแวะดูเพจบางเพจปั๊บ มันทำให้ถูกเก็บไว้แล้วค่ะ
ค่ะ
ว่าคุณเจี๊ยบมีพฤติกรรมและมีความสนใจในเรื่องนี้
อืม
เวลาที่แพตตี้เนี่ยเป็นนักการตลาดออนไลน์
ค่ะ
จะทำโฆษณาไปหาคุณเจี๊ยบ
อืม
แพตตี้จะรู้เลยว่าต้องยิงไปหาคุณเจี๊ยบ
ได้ขายแน่ซื้อแน่
ได้แน่นอนค่ะ แต่ไอวิชาข้างในเนี่ยต้องมาเรียนกันว่า
อ๋อ
จะต้องตามทำหน้าร้านยังไง เปิดเพจยังไง
อืม
จะต้องมีวิธีการทำโฆษณายังไง
ค่ะ
ถึงจะไปตรงกลุ่มเป้าหมายแบบคุณเจี๊ยบ
อืมหมายความว่าถ้าคนมีสินค้าและบริการอยู่แล้วไปเรียนกับอาจารย์ก็ได้
ค่ะ ได้เลย
หรือคนที่ไม่มีสินค้าเลยไปเรียนแล้วก็ได้ไอเดียแล้วค่อยกลับมาทำก็ได้
ถูกใช่ค่ะ
อันนี้นางฟ้าจริงๆเลย
ใช่แล้ว
<laughs> อยากรู้จักให้มากกว่านี้จังเลยนะคะก็
<laughs> ค่ะ
วันนี้ค่ะ